บี้ สุกฤษฎิ์ฉลองวันเกิดอายุครบ สามสิบแปด ปี นึกไม่ถึงจะเลี้ยงสิ่งนี้ให้กับชาวบ้านในวัดค่ะ สำหรับหนุ่มซุปตาสุดฮอตที่ห่างหายจากวงการไปนาน อย่างบี้ สุกฤษฎิ์วิเศษแก้ว ซึ่งช่วงนี้หลายคนมักเห็นโมเมนต์ที่เจ้าตัวนั้นเข้าวัดทำบุญเป็นส่วนใหญ่ ล่าสุดนั้นบี้ได้พาเหล่าแฟนคลับไปร่วมทำบุญ สร้างองค์พระและปิดทอง พร้อมยังเลี้ยงหมูกระทะทุกคนที่ไปทำบุญ เพื่อเป็นการเฉลิมวันเกิดให้กับตัวเองในวัย สามสิบแปด ปีอีกด้วย โดยบี้ได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะกำลังจัดปาร์ตี้หมูกระทะกับชาวบ้าน และการทำบุญสร้างองค์พระลงใน ติ๊กต็อก พร้อมเล่าว่าหมูกระทะงานวันเกิดปีนี้พัฒนาถึงขั้นกางเต็นท์สร้างสรรค์การข้างบทสะแล้ว บรรยากาศภายในงานก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานและเต็มไปด้วยสาวๆที่ไม่มีสักคน มีแต่ลุงลุงคุณป้า คล้ายๆกับร้องเพลงบ้านพักคนชรา เสร็จแล้วก็พาเหล่าวัยรุ่นที่กำลังแกร่งกล้าทั้งหลายปีนนั่งร้าน ขึ้นไปปิดทองกันสักหน่อย เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้มีความสุขมากๆ ขอบคุณมากครับ Happy Birthday to me เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่แฟนคลับบ่นคิดถึงผลงานอยากให้กลับมาร้องเพลงเล่นละคร สำหรับซุปตาชื่อดังบี้ สุกฤษฎิ์หรือบี้เดอะสตาร์ที่ในตอนนี้ผันตัวเองไปใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายอยู่ที่ต่างจังหวัด อยู่กับวัดอยู่กับธรรมชาติ สงบจิตสงบใจค่ะ